สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา55 นะครับ โจทย์ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อ 1 cos 75 เท่ากับ2ลบ root 3 cos 15 ข้อ 2 cos 10 บวก sin 40 เท่ากับ cos 20 ข้อ 3 ถ้า a เป็นจำนวนจริงใด ๆ แล้ว tan 3a ส่วน cot a เท่ากับ cos 2a บวก cos 4a ส่วนด้วย cos 2a ลบ cos 4a ข้อ 4 ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงใด ๆ แล้ว sin 2a บวก cos 2b เท่ากับ2 sin a ลบ b cos a บวก b โอเคนะครับ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง แปลว่าพี่แบงก์ก็ต้องเช็คทีละข้ออยู่ดีนะครับ ในข้อนี้ก็เหมือนตรวจทุกข้อเลย โอเค พี่แบงค์ค่อยๆทำให้ดูแล้วกัน ในข้อที่ 1 เขาถามหาว่า cos 75 องศา cos 75 ถามว่ามีค่าเท่ากับ2ลบ root 3 cos 15 หรือเปล่านะครับจริงๆ ค่าพวกนี้เป็นค่าที่พี่แบงค์อยากให้เราท่องจำให้ได้ sin 15 องศา cos 15 องศา แล้วก็ tan 15 องศา cos 15 sin 15 องศา เกิดจาก root 3ลบ1ส่วน2 root 2 cos 15 องศาเกิดจาก root 3บวก1ส่วน2 root 2แล้วก็ tan 15 องศาเกิดจาก2ลบ root 3นะครับ ไม่ใช่เกิดจากมีค่าเท่ากับ ทีนี้พี่แบงค์บอกว่า cos 75 ตัวนี้มันก็คือ sin 15 องศาป่ะครับ sin 15 องศาก็เลยคือ root 3ลบ1ส่วน2 root 2ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันคือ2ลบ root 3จริงๆควรจะใส่วงเล็บเนาะโอเค ตัวนี้คือ2ลบ root 3คูณกับ root 3บวก1ส่วน2 root 2ถามว่ามันจะเท่ากันไหม ถ้าพี่แบงค์เอาตัวบนคูณกันออกมา เอา2คูณออกมาก็กลายเป็น2 root 3คูณแจกแจงธรรมดานะครับ บวก2ลบ3ลบ root 3หารด้วย2 root 2อยู่ ปรากฏว่า2 root 3ลบ root 3มันได้ root 3พอดีเลย2ลบ3ก็ได้ลบ1ส่วน2 root 2แปลว่า2ข้างนี้มันเท่ากันอยู่ ข้อ 1 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเค ทีนี้ในที่นี้พี่แบงค์ลองมาทำ choice อื่นให้เราด้วยละกันเผื่อเราอยากรู้นะครับ ข้อ 2 เราบอกว่า cos 10 องศาบวก sin 40 องศา ถามว่าเท่ากับ cos 20 องศาใช่หรือไม่ พี่แบงค์เคยบอกไว้ว่าถ้าหากเป็น cos บวกไซน์ ถ้าเป็น cos บวกไซน์ สิ่งที่เราจะนึกได้ cos บวกไซน์ เราจะไปนึกถึงสูตรพวกไซน์บวกไซน์ cos บวก cos นะครับพี่แบงค์บอกว่าอ่ะลองทวนสูตรให้เมื่อกี้ลบค่าพวกนั้นไปจดไปเลยนะครับ เราบอกว่าถ้าเป็น sin A บวก sin B สูตรได้ว่าอะไรครับ ได้2 sin cos ป่ะ A บวก B ส่วน2 cos A ลบ B ส่วน2แล้วถ้าเป็น sin A ลบ B ล่ะครับ sin A ลบ sin B ก็เลยกลายเป็น2 cos sin ป่ะ A บวก B ส่วน2 cos A ลบ B ส่วน2แล้วถ้าเป็น cos A บวก cos B มันคือ2 cos cos ป่ะครับ มันก็เลยกลายเป็น2 cos A บวก B ส่วน2 cos A ลบ B ส่วน2ป่ะครับ แล้วก็ถ้าเป็น cos A ลบ cos B ก็คือลบ2 sin A บวก B ส่วน2แล้วก็ sin A ลบ B ส่วน2ทีนี้ประเด็นของพี่แบงก์ก็คือถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ย ตัวข้อนี้เนี่ยที่เราจะทำกันได้เนี่ยมันต้องเป็น sin บวก sin cos บวก cos cos ลบ cos คือต้องเป็นฟังก์ชันเดียวกันกระทำกันเอง ดังนั้นในที่นี้พี่แบงค์เลือกทำให้มันกลายเป็นฟังก์ชันเดียวกันโดยใช้เรื่องของ co-function cos 10 องศา co-function ของมันก็คือ sin 10 องศาห่างจากแกน y อยู่ 80 ถูกไหมครับ มันก็เลยกลายเป็น sin 80 บวก sin 40 โอเค หลังจากนั้นพี่แบงค์บอกว่า sin บวก sin เท่ากับ2 sin cos ก็คือ2 sin 80 บวก 40 หาร 2 cos 80 ลบ 40 หาร 2 ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น2 sin 80 บวก 40 ได้ 120 หาร 2 ก็เลยกลายเป็น 60 cos 80 ลบ 40 คือ 40 40 หาร 2 คือ 20 ดังนั้นตัวนี้คือ 2 แล้วก็คูณกับรูท3ส่วน2แล้วก็คูณกับ cos 20 องศา 2 ตัด 2 ทิ้ง ก็เลยกลายเป็นรูท3 cos 20 เพราะฉะนั้นแปลว่าข้อ 2 เนี่ยมันผิด เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแค่ cos 20 เฉยๆ แต่เราได้รูท3 cos 20 โอเคนะครับ ทีนี้ โอเค ลองจดดูนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กด pause ไว้ก่อน พี่แบงค์กำลังจะลบนะครับ ถัดมา ใน choice นี้ ใน choice 3 โจทย์บอกว่า tan 3a ส่วน cot a นะครับ มีค่าเท่ากับ cos 2a บวก cos 4a ส่วนด้วย cos 2a ลบ cos 4a โอเค เพราะฉะนั้นในที่นี้แพงเห็น cos บวก cos แต่เราควรจะสลับตำแหน่งก่อนปะครับ เพราะว่าปกติ a กับ b เนี่ย a ต้องเป็นมุมที่มากกว่า b นะครับ แต่ถ้าลองฝืนธรรมชาติ ถ้าลองไม่สลับที่กัน เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับ cos บวก cos มีค่าเท่ากับ cos 2 cos cos คือ 2a บวก 4a หาร 2 แล้วก็ cos 2a ลบ 4a หาร 2 ส่วนข้างล่างคือลบ2 sin sin ถูกไหมครับ มันกลายเป็นลบ2 sin 2a บวก 4a แล้วหาร 2 แล้วก็ sin 2a ลบ 4a แล้วก็หาร 2 เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เอา 2 ตัด 2 ไปเลยติดลบออกมานะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ cos 2a บวก 4a ได้ 6a หารด้วย 2 ก็เลยเหลือ 3a แล้วตัวนี้คือ 2a ลบ 4a เหลือลบ 2a หาร 2 ก็เลยกลายเป็นติดลบ a และข้างล่างคือ sin 2a บวก 4a หาร 2 ก็เลยกลายเป็น sin 3a sin 2a ลบ 4a หาร 2 ก็เลยกลายเป็น sin ลบ a ปรากฏว่าถ้าเราฝืนธรรมชาติมานะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือ มันต้องมีกลายเป็นมุมติดลบ ถูกไหมครับ แล้วพอมุมติดลบเนี่ย นั่นหมายความว่าพี่แบงค์จะต้องมาทำการยุบมุมต่ออีกรอบหนึ่งปะ cos ลบได้ cos บวกจำได้ไหมครับ cos ลบ a มีค่าเท่ากับ cos a sin ลบ a sin ลบเท่ากับลบ sin tan ลบเท่ากับลบ tan อันนี้คือเวลาท่องเราท่องมาพร้อมกัน 3 ตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่แบงค์บอกว่า cos ลบได้ cos บวก sin ลบ มันต้องได้ลบ sin โอเค แต่ทีนี้ target ที่เขาต้องการให้ข้างบนเป็น tan 3a แต่ปรากฏว่าตัวนี้ถ้าเราจับคู่ 2 ตัวนี้มา มันจะกลายเป็นลบของ cot 3a ป่ะครับ แล้วถ้าจับคู่นี้มา มันก็กลายเป็นลบ cot a ป่ะครับ แล้วลบชนลบก็เลยกลายเป็น บวก cot 3a เราบอกว่าตัวนี้มันคือ cot 3a อ่ะแต่ข้างบนมันเป็น tan 3a อ่ะเราทำอะไรได้ไหม นอกจากว่าพี่แบงค์ทำให้มันเป็น1ส่วน tan น่ะ มันก็จะกลายเป็น tan 3a ไปอยู่ข้างล่างอ่ะแล้ว cot a อยู่ข้างบน ซึ่งมันจะกลายเป็น cot a ส่วน tan 3a ซึ่งมันกลับเศษส่วนกับสิ่งที่โจทย์ต้องการปะครับ แปลว่าข้อนี้ก็เป็นเท็จอีก โอเคนะครับ สุดท้ายละข้อ4 ช้อย4นะครับ เราบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันคือ sin 2a <coughs> บวก sin บวก cos 2b แล้วเขาอยากให้พิสูจน์ว่ามันคือ2 sin a ลบ b cos a บวก b ปรากฏว่าตัวนี้มันเป็น sin บวก cos เหมือนกับข้อ2เลยคือเป็น cos บวก sin เพราะฉะนั้นเลยต้องไปเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่ง นะครับทีนี้ในการเลือกเนี่ยเพียงบอกว่ามันมี4สูตร ถ้าหากบอกว่าเพียงใช้ co-function เข้าช่วย มันอาจจะเปลี่ยนเป็น sin บวก sin หรือ cos บวก cos ก็ได้ แต่ในที่นี้พี่แบงค์เลือกที่จะเปลี่ยนให้มันเป็น cos บวก cos เหตุผลเพราะอะไรไม่ใช่ขอโทษครับเปลี่ยนเป็น sin บวก sin เพราะตัวนี้อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็น2 sin cos เห็นไหมครับมันตรงกับตรงนี้ของเราพอดีเลย ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่า sin 2a กับ cos 2b ตัวนี้เนี่ยพี่แบงค์เลือกที่จะเปลี่ยน cos 2b ตัวนี้ ให้กลายเป็น sin มันก็เลยกลายเป็น sin ของอะไรดีล่ะครับมันเป็น 2b ปกติตัวนี้ ถ้าเรามาวาดรูปให้ดู ตัวนี้คือ90องศาเพียงไม่รู้เพียงบอกว่า 2b อยู่ประมาณนี้ แปลว่าส่วนต่างที่มันต่างจากมุม แกน y เนี่ย มันต่างอยู่90ลบ 2b ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ก็คือ90ลบ 2b นั่นเอง แล้วตัวนี้ก็คือ sin 2a sin บวก sin เท่ากับ2 sin cos ก็คือกลายเป็น2 sin 2a บวก90ลบ 2b ทั้งหมดส่วน2นะครับ กับ cos ตัวนี้คือ 2a ลบกับ90ต้องกลายเป็นบวก 2b นะครับแล้วก็หารด้วย2ปรากฏว่าข้างหลังตัวนี้มันกลายเป็น2 sin ถ้าเรา2หารตลอด มันจะกลายเป็น a บวก45ลบ b ป่ะครับ แต่ cos เช่นเดียวกันถ้าเอา2หารตลอดจะกลายเป็น a ลบ45บวก b เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับถ้าเราลองสังเกตดูมันกลายเป็น2 sin a ลบ b บวก45องศา แล้วก็ cos a บวก b แต่มีลบ45องศา ถามว่ามันเหมือนกับสิ่งที่โจทย์ต้องการไหมครับ มันเหมือนตรงที่ว่า2 sin cos เหมือนกันแล้ว แต่ถามว่ามุมล่ะครับ มุมตัวนี้มันเป็น a ลบ b มุมตัวนี้มันเป็น a บวก b แต่ตัวนี้มันเป็น a ลบ b a บวก b แต่มันดันพ่วงว่ามันมีบวก45กับลบ45อีก แปลว่ามันไม่เหมือนกันหรอกครับ ข้อ4ก็เลยผิดแน่ๆ ดังนั้นคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อ1 จริงๆข้อนี้ถ้าคนท่องค่าได้ เจอข้อ1ก็ตอบแล้วนะครับ ไม่ต้องทำช้อย2 3 4 แต่พี่แบงค์ทำละเอียดให้เราดูนะครับ โอเคนะครับ